8ตั้งแต่ 8 โวลต์นะครับวงจรจะทำงานได้นะวันนี้ก็ 9.7 ก็ทำงานได้นะครับ แล้วก็ปรับไฟขึ้นไปได้นะครับถึง 83 นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะฮะ พอดีผมมี บอร์ดเพิ่มแรงดันนะครับ หรือ บอร์ด Step Up Boost Converter DC to DC นะครับตัวนี้ขนาดที่ 1,200 วัตต์นะครับกำลังวัตต์นะฮะกระแสสูงสุดที่ 20 แอมป์นะครับ แต่ว่ากระแสเหมาะสมที่ใช้ต่อเนื่องนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 15 แอมป์นะครับมาดูการใช้งานกันนะครับ สำหรับแนวทางการใช้งานนะครับ ในกรณีที่เรามีแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับแต่อยากจะนำไฟไปใช้ ในอุปกรณ์ที่ใช้ไฟที่สูงกว่า 12 โวลต์นะครับเราก็สามารถนำบอร์ดตัวนี้นะครับไปแก้ปัญหาปรับแรงดันขึ้นใช้งานได้นะครับ หรือว่าเรา จะนำไปใช้ในระบบการชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับเราสามารถที่จะปรับได้ทั้งกระแสและแรงดันนะครับให้เหมาะสมกับการชาร์จแบตเตอรี่ของเราได้นะครับ และมีบางส่วนนะครับที่จะนำบอร์ดนี้นะครับไปใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมเห็นนักเล่น โซลาร์เซลล์หลายๆท่านนะครับนำเอาบอร์ดนี้นะครับไป boost ไฟ up ไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับไปป้อนให้กับ grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งอยู่ในระบบของโซลาร์เซลล์นะครับได้เหมือนกันนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคการทำงานของบอร์ด Step Up Boost Converter DC to DC ขนาด 1,200 วัตต์ 20 แอมป์ตัวนี้กันนะครับว่ามีสเปคการทำงานยังไงนะฮะแล้วก็โครงสร้างเป็นแบบไหนนะฮะ มาดูขาต่อใช้งานนะครับตัวนี้เป็น Input นะครับ เข้า 4 ช่องเลยนะครับแต่ว่าเป็นจุดเดียวกันคือบวกลบนะครับ แรงดัน Input นะครับตั้งแต่ 8 โวลต์จนถึง 60 โวลต์ DC นะฮะตัวนี้ นะครับพอ boost ออกมาแล้วนะครับ จะสามารถนะครับได้ไฟ output นะครับที่เราปรับค่าขึ้นมาได้นะครับ output นะครับ 12 โวลต์นะครับจนถึง 83 โวลต์ DC นะครับที่บอร์ด ตัวนี้นะครับตามสเปคที่เขาให้มานะครับตามคู่มือนะฮะ ที่ให้มานะครับก็คือสามารถที่จะ boost ไฟขึ้นได้จนถึง 83 โวลต์นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเรามีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ลูกหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะขับ นะครับใช้บอร์ดนี้นะครับขับเพิ่มกำลังเพิ่มโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับขึ้นเป็น 83 โวลต์หรือว่า 80 โวลต์นะครับได้นะฮะตัวนี้บอร์ดนี้สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ซึ่งกระแสนะครับก็สามารถที่จะปรับได้นะฮะ ปรับกระแสได้นะครับตั้งแต่ 0.5 แอมป์จนถึง 20 แอมป์นะครับสูงสุดนะฮะ ที่ 20 แอมป์นี่คือสเปคสูงสุดนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับที่เขาแนะนำมาตามคู่มือนะฮะก็คือว่าต่อเนื่องนะครับกระแสต่อเนื่องที่เราสามารถที่ปรับได้นะฮะก็คือ 15 แอมป์นะครับถ้าเกิน 15 แอมป์นะครับจะต้องใช้ พัดลมนะครับระบายความร้อนนะครับเสียบตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกินจากนี้นะครับบอร์ดอาจจะมีปัญหานะครับ เราก็ ต้องทดสอบทดลองดูนะครับแต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำให้ดูคือผมจะปรับแรงดันนะครับให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรับกระแสเราต้องมีโหลดนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีโหลดที่จะต่อให้ดูนะครับก็เลยจะปรับแรงดันให้ดูนะครับ กลับไปดูกันนะครับว่าวิธีปรับยังไงแล้วก็ต่อยังไงเบื้องต้นนะครับ
ครับเดี๋ยวมาดูการต่อใช้งานแบบแรกกันนะฮะ คือผมมีแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 3.2 แอมป์ตัวหนึ่งนะครับที่จะมาต่อ boost ดูนะครับว่าไฟ 12 โวลต์นะครับ ที่เข้าไปในบอร์ด boost แล้วเนี่ยนะฮะและบอร์ดจะ boost ขึ้นมานะครับได้ตามสเปคที่เขาให้มาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้จะเป็นการต่อแบบไม่มีโหลดนะครับก็คือไฟขาออกก็คือเอามิเตอร์มาจับวัดเฉยๆนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีโหลดนะครับ ก็จะเห็นนะครับสมมติว่าเราเอามอเตอร์มานะครับเราก็จะปรับแรงดันนะครับ ตั้งแต่แรงดันต่ำจนถึงแรงดันสูงนะครับจะมีการหมุนของมอเตอร์ที่เร็วขึ้นเราจะสามารถที่จะวัดกระแสได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมจะ วัด ไฟเฉยๆนะครับนำมาดูกันนะฮะ นะครับการต่อนะครับผมก็จะนำนะครับแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์นะครับ มาต่อเข้านะครับตัวนี้เป็นบวกนะครับตัวนี้เป็นลบนะครับถ้าเกิดเราต่อใช้งานจริงนะครับเราควรต่อสาย เส้นใหญ่นะครับกระแสจะได้ทนกระแสได้สูงนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ผมก็ใช้ มิเตอร์นะครับมาจับวัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าผมต่อยังไงนะครับในการต่อมิเตอร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับวิธีการ ใช้มิเตอร์นะครับตัวนี้เป็นวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ต่อนะผมจะผ่านสวิตช์นะครับจากแบตเตอรี่นะฮะ นะครับ มาเข้าบอร์ดนะฮะแล้วก็ จากมิเตอร์นะครับ นี่นะครับจับนะฮะ เปิดเลยนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ นี่แบตผมนะครับตอนนี้ครับเหลืออยู่ 9.5 นะครับ 9.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ 9.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับ ตัวนี้กระแสไอแรงดันที่ปรับมาจากโรงงานนะครับ ก็คือ 12.4 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ โวลต์ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดนี้นะฮะ เป็นตัวปรับโวลต์นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น แหล่งจ่ายที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ผมจะลองปรับให้ดูนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จะสังเกตว่าแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะฮะ18 นะครับ 19 นะครับ 20 นะครับ ก็แรงดัน Input นะครับ แรงดันขาเข้านะครับ ตัวนี้นะฮะ ยังอยู่ที่ 9.8 อยู่นะครับ แล้วก็ กระแสนะครับอยู่ที่ 2.4 นะครับ นี่นะฮะ ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ 29 นะครับ นี่นะฮะ 32 นะครับ 33 แต่ตัวนี้เป็นแรงดันลอยนะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ ที่เรายังไม่ได้ต่อใช้งานนะฮะ ก็จะ ลองปรับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะฮะ 45 นะครับ 50 นะครับ นี่นะฮะ ปรับไปได้นะครับ 60 นะครับ 60 70 นะครับ 70 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับสักประมาณ 80 โวลต์นะครับ จะได้ไหมนี่ครับ ได้ 83 นะครับ คือ จากไฟ แบตเตอรี่ผมนะครับ ไม่ได้ชาร์จนะฮะ ตัวนี้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เก่านะฮะ พอเอามาต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ได้ 9.7 นะครับ 9.7 โวลต์ แล้วก็ปรับไฟขึ้นไปได้ 83 โวลต์นะครับ คือไฟที่ออกมานะฮะ ซึ่งตามสเปคก็คือแรงดัน Input ก็คือ 8 ตั้งแต่ 8 โวลต์นะครับ วงจรจะทำงานได้นะฮะ ตัวนี้ก็ 9.7 ก็ทำงานได้นะครับ แล้วก็ปรับไฟขึ้นไปได้นะครับ ถึง 83 นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ ภาคจ่ายไฟไม่คงที่นะครับ ว่าแรงดันขาออกจะคงที่ไหมนะฮะ ครับมาดูการต่อแบบที่ 2 กันนะฮะ พอดีผมมี switching 12 โวลต์นะครับ ที่จ่ายไฟ DC ได้นะฮะ ตัวนี้มันสามารถที่จะปรับ แรงดัน Input ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะได้ไม่มากนะครับ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างนะครับ ถ้าเกิดว่า Input สูงหรือต่ำนะครับ Output นะครับโวลต์ Output นะครับ จะมีความแตกต่างไหมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้านะครับ มิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมิเตอร์ ที่วัดไฟทางด้าน Input นะครับ ผมวัดจาก Switching นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น แรงดัน Output เหมือนเดิมนะครับ จะต่อนะฮะ ครับ นี่นะฮะ Input นะครับอยู่ที่ 12.09 นะครับ Output ก็ 12 เหมือนเดิมนะครับ เป็นค่าเดิมนะครับ ผมปรับลงมาตามค่าตามโรงงานนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ปรับไฟขึ้นไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปรับไฟขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ ครับปรับ ตัวนี้คือ มันจะปรับขึ้นไปจนถึง 80 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ที่แรงดัน Input ที่ 12 นะครับ 12 โวลต์นะครับ ปรับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็จะ มาลองปรับ Input นะครับ ให้มีความแตกต่างนะครับ ขึ้นลงนะครับ ผม ปรับ Output ไว้ที่ 80 โวลต์นะครับ DC นะฮะ แล้วก็จะปรับ แรงดัน Input นะครับ สังเกตตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ 13 14 นะครับ พอดี switching ผมปรับได้ สูงสุด 14 โวลต์นะครับ แล้วก็จะปรับต่ำนะฮะ ต่ำนะครับ นี่ครับ ต่ำสุด 10 โวลต์นะครับ สังเกตว่าแรงดัน output นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 80 โวลต์อยู่นะครับ อาจจะมีสวิงที่ 0 จุด นะฮะ อาจจะไม่มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ แบ่งปันนะครับ การต่อการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ ที่ต่อเข้ากับ ระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าต่อเข้ากับมอเตอร์ หรือว่าโหลดที่มีกระแสที่สูงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนะครับมีอุปกรณ์ครบนะครับ มี โหลดที่สามารถที่จะต่อและวัดกระแสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ลองที่โหลดนะครับ หรือว่ามีโปรเจกต์ DIY นะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะมาต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะถือโอกาสนะครับ แบ่งปันเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ ผมจะมีสาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับในการทดสอบการใช้งานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ